สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My wasan ตอนนี้ช่อง My wasan เปิดรับสมาชิกใหม่แล้วใครที่ต้องการเป็นกำลังใจให้กันกดตรงคำว่าสมัครได้นะครับคนที่เป็นสมาชิกแล้วจะได้ดูคลิปก่อนใครและในอนาคตผมจะลงให้ดู3ตอนต่อวันกราบขอบพระคุณทุกๆคนมากนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้กันสมัครมากันเยอะๆนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับวงแหวนวิญญาณดวงที่5ของเหียงเหออานกระพริบในขณะที่เขาปล่อยการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดของพยัคฆ์ดำอย่างไรก็ตามราชาวิญญาณทั้ง3ที่อยู่ข้างหลังเขาไม่สามารถขัดขวางการโจมตีของหมาเสี่ยวเถาที่โกรธจัดได้อีกต่อไปบูมเวทีการแข่งขันทั้งหมดถูกไฟสีแดงเข้มระเบิดทันทีที่เปลวไฟของหมาเสี่ยวเถาเบ่งบานผู้ชมก็สามารถมองเห็นร่างสามร่างที่ลอยขึ้นไปในอากาศได้เท่านั้น ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากพรหมยุทธ์เพื่อนสวรรค์อย่างไรก็ตามทั้ง3คนได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างทั้งสองฝ่ายเครื่องมือวิญญาณก้าวแปลงร่างที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาได้แตกสลายไปหมดแล้ว ทันทีที่ร่างสี่คนนั้นพุ่งขึ้นไปในอากาศเหียงเหออันยังได้รับความช่วยเหลือจากพรหมยุทธ์เพื่อนสวรรค์หลังจากการล่มสลายเนื่องจากการออกแรงมากเกินไป ไม่ใช่แค่ใต้เย่เหิงและหมาเสี่ยวเถาที่จบการต่อสู้พร้อมกันเป่ยเป่ยก็ยังเอาชนะคู่ต่อสู้ที่มีปัญหาอย่างมากของเขาในอีกด้านหนึ่งของเวทีในขณะนั้นแน่นอนเขาไม่ได้เพียงแค่พึ่งพาพลังของเขาเองเท่านั้นเหยี่ยวสายฟ้านั้นเร็วเกินไปและมีความสามารถในการใช้สายฟ้าในระดับหนึ่งจึงสามารถต้านทานการโจมตีของเป่ยเป่ยได้โชคดีสำหรับเป่ยเป่ยมังกรสายฟ้าสีน้ำเงินของเขาแข็งแกร่งเพียงพอ ดังนั้นเขาจึงสามารถยืนหยัดได้ตลอดการต่อสู้จริงอยู่เขาถูกทิ้งให้อยู่ในสภาพที่บาดเจ็บและเหนื่อยล้าหลังจากที่เขตแดนเกาะดวงดาวพังทลายลง ทันทีที่เขตแดนเกาะดวงดาวพังเฉินเซียวจี้ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาต้องการใช้การโจมตีที่ทรงพลังที่สุดเพื่อจัดการกับเป่ยเป่ยทันทีแต่มีริ้วสีดำปรากฏขึ้นข้างหลังในขณะนั้นทันทีที่เขาระเบิดออกมาด้วยพลังทั้งหมดของเขาโล่ที่หนาและแข็งซึ่งเต็มไปด้วยรัศมีของน้ำแข็งที่เผชิญหน้ากับเขาในที่สุดทักษะการสลับที่ลึกลับก็ถูกเปิดเผยในแมตช์นี้มีเพียงผู้พลัดถิ่นเท่านั้นที่อยู่ในทีมของโรงเรียนซือไหลเคอร์แม้ว่าอาการบาดเจ็บของเป่ยเป่ยจะค่อนข้างหนักแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นแค่บาดแผลที่เนื้อเท่านั้นเขาไม่รีรอที่จะกระโดดเข้าสู่การต่อสู้ทันทีเมื่อซูชันที่เข้ามาแทนที่นอกจากนี้เขายังเคลื่อนไหวในเวลาที่เหมาะสมเนื่องจากร่างกายของเฉินเชียงจี้อยู่ในสภาพที่เฉยชาจากการโจมตีครั้งก่อนของเขาในขณะนั้น ซูชันที่ไม่สามารถทำให้เฉินเชียงจี้ช้าลงด้วยความแข็งแกร่งของเขาได้ทักษะวิญญาณประเภทควบคุมของเขาไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเฉินเชียงจี้ที่รวดเร็วอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ซึ่งมีระดับการฝึกฝนที่เกินกว่าเขาอย่างไรก็ตามทีมของโรงเรียนซือไลเคอร์ยังมีวิญญาจารย์ประเภทควบคุมอีกหนึ่งคนที่รอดูเป็นเวลานานทันทีที่ซูซานชิเปลี่ยนสถานที่กับเปยเปยรัศมีสีน้ำเงินที่เยือกเย็นปรากฏขึ้นใต้เฉินเชียวจี้ นี่คือทักษะวิญญาณที่ 5 ของหลิงรั่วเฉิน รัศมีน้ำแข็ง อย่างไรก็ตามรัศมีน้ำแข็งไม่ได้ดักศัตรูของเธอ แต่กระจายออกไปด้านนอกจากจุดศูนย์กลางภายใต้การควบคุมของหลิงรั่วเฉิน รัศมีของแสงจะกระจายออกไปด้านนอกทันที ไม่ว่าเหยี่ยวสายฟ้าจะเร็วแค่ไหน มันก็ไม่เร็วไปกว่าการปล่อยทักษะวิญญาณ ไม่ต้องพูดถึงทักษะรอบทิศทาง เขาถูกกระแทกโดยธรรมชาติ หลิงรั่วเฉินไม่ได้รับความช่วยเหลือจากหัวยูเฮาดังนั้น รัศมีน้ำแข็งของเธอจึงไม่มีธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของเขาอย่างไรก็ตาม มันยังคงเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์สำหรับเธอที่จะหยุดวิญญาจารย์ประเภทว่องไวชั่วคราว ซึ่งทั้งคู่อ่อนแอกว่าเธอ และเป็นผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญในการป้องกันท้ายที่สุดแล้ว ความจริงที่ว่าประเภทควบคุมที่ระงับประเภทว่องไวนั้นเป็นที่รู้กันโดยทุกคนตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วคนพาลอย่างซูชานที่เชี่ยวชาญในการทำอะไร ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาปาหินใส่คนที่อยู่บนพื้นได้อย่างน่าทึ่ง เขาใช้ทักษะวิญญาณที่ 3 ของเขาทันที ตามด้วยการสั่นสะเทือนใต้พิภพจากนั้นทุบโล่ของเขาใส่เฉินเซียวจี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ว่าพลังโจมตีของเขาไม่เคยมีค่าแก่การกล่าวขาน การโดนโล่ก็ยังรู้สึกไม่ดี เฉพาะผู้ที่ได้รับโล่ของเต่าเชียนอู่เท่านั้นจะเข้าใจว่ามันหนักแค่ไหน ผลกระทบอันน่าทึ่งของการสั่นสะเทือนใต้พิภพเสริมความแข็งแกร่งโดยกองกำลังใต้ดินลึกลับได้ตกลงมาบนร่างของเฉินเทียวจี้และส่งเขาไปทางเป่ยเป่ยที่โกรธจัด เป่ยเป่ยหัวเราะรอยยิ้มของเขาอบอุ่นและเป็นวิชาการเช่นเคย หลังจากนั้นเสียงฟ้าร้องดังลั่นบนเวทีการแข่งขัน แม้ว่าพรหมยุทธ์เพื่อนสวรรค์จะเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์แม้ว่าเขาจะรู้สึกประหม่าที่จะช่วยเหลือผู้เข้าร่วมทุกคนในนาทีสุดท้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่าการต่อสู้3ครั้งสิ้นสุดลงพร้อมกันดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะจัดการกับบุคคลที่ถูกทิ้งไว้ในสภาพที่อันตรายที่สุด แม้ว่าเฉินเซียวจี้จะถูกเป่ยเป่ยทุบตีอย่างรุนแรง แต่เขาก็ยังคงเป็นราชาวิญญาณ ในขณะที่คู่ต่อสู้เขาเป็นเพียงปรมาจารย์วิญญาณดังนั้นพรหมยุทธ์เพื่อนสวรรค์จึงไม่คิดว่าเฉินเซียวจี้จะได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่ว่าใครจะพูดอะไร เป่ยเป่ยก็ยังดูเป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่น น่าเสียดายที่พรหมยุทธ์เพื่อนสวรรค์ไม่รู้ว่าชายที่ดูอบอุ่นนี้มีหน้าตาเป็นอย่างไร เป่ยเป่ยเคยถูกเฉินเทียวจี้ทุบตีโดยเหยี่ยวสายฟ้าไม่รู้กี่ครั้งแล้วตอนนี้เขาช้ำไปหมดแล้ว เขาถูกกดขี่มานานเกินไปแล้วเป่ยเป่ยไม่ใช่คนที่จะกัดมือคนที่เลี้ยงเขา แต่เขาเป็นคนที่จะล้างแค้นผู้ที่ทำผิดต่อเขาอย่างแน่นอน เขาตบไหล่ของเฉินเทียวจี้ด้วยกรงเล็บมังกรสายฟ้ากระแทกเขาลงไปที่พื้นหลังจากนั้นเป่ยเป่ยกระโจนขึ้นไปในอากาศชี้ศอกลงและกระแทกเข้ากับร่างกายของเฉินเทียวจี้ในการเคลื่อนไหวที่รุนแรงยิ่งขึ้นซูชานชิกระโจนขึ้นไปในอากาศในทันทีที่เป่ยเป่ยทำและดำเนินการกระแทกเฉินเทียวจี้ข้างๆเขา เฉินเทียวจี้ส่งเสียงคร่ำครวญจากความเจ็บปวดก่อนที่เขาจะฟื้นความสามารถในการเคลื่อนไหวเป่ยเป่ยใช้สายฟ้าที่มีพลังซึ่งส่งสายฟ้าผ่านับไม่ถ้วนเข้าสู่ร่างกายของเขา ตามธรรมชาติซูซานที่ถูกปล่อยให้สั่นจากฟ้าผ่าที่กระทบเขา เขาส่งเปยเปยซึ่งนอนอยู่ข้างใต้เขาทันที บินด้วยการเตะ เมื่อเขาลุกขึ้นเปยเปยใช้การโจมตีกรงเล็บมังกรสายฟ้า 18 ครั้งลงไปที่เฉินเจียวจี้ทันที ด้วยคลื่นสายฟ้าพุ่งเข้าหาเขา เฉินเจียวจี้ดูเหมือนฐานก้อนหนึ่งที่ถูกย่างเมื่อถึงเวลาที่พรหมยุทธ์เพื่อนสวรรค์ช่วยเขาจากเงื้อมือของเปยเปย ในความเป็นจริงเวลาผ่านไปเพียง7หรือ8ครั้ง ตั้งแต่สนามรบเปลี่ยนไป สิ่งที่ทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แสดงให้เห็นไม่ใช่แค่การประสานงานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการระเบิดพลังอีกด้วย นักเรียน6คนใน7จากทีมโรงเรียนวิญญาณชิงหลัวถูกกำจัด ขณะที่ต้าเย่เหิงยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าหญิงจิ๋วจิ๋วที่ส่ายไปมา เขาไม่ได้โจมตีเธอ เขามองเธอด้วยสายตาที่สงบ เจ้าหญิงจิ๋วจิ๋วได้ถอยกลับไปที่ขอบเวทีของการแข่งขันแล้วณเวลานี้ ทันทีที่เธอถูกโจมตี สภาพจิตใจของเธอก็ได้รับผลกระทบ การแข่งขันเกือบจะจบลงแล้วในขณะที่เธอกำลังพยายามฟื้นฟูสภาพจิตใจของเธอ จิตใจของเจ้าหญิงจิ๋วจิ๋วค่อนข้างว่างเปล่า เธออยากจะพูดจริงๆว่าข้ายังไม่เคยใช้การโจมตีที่แรงที่สุดด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม เธอเข้าใจชัดเจนว่าการทำเช่นนั้นไม่มีความหมายอีกต่อไป แม้ว่ามงกุฎตาราของเธอจะแข็งแกร่งกว่า แต่เธอก็ไม่สามารถจัดการกับทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทั้งหมดได้ด้วยตัวเอง จิวจิวยอมแพ้เถอะ ไต้เย่เหิงกล่าวอย่างเฉยเมย การประมูลแสงดาวไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาพบกันอย่างชัดเจน สายตาที่เขามองดูเธอนั้นค่อนข้างลึกลับ และยังมีร่องรอยของความอบอุ่นเล็กน้อย ข้าไม่ยอมแพ้เจ้าหรอก จิวจิวกล่าวอย่างเย็นชาจากนั้น เธอก็หันหลังและกระโดดลงจากเวทีการแข่งขัน ส่งสัญญาณให้การต่อสู้แบบทีมจบลง การแข่งขันนั้นค่อนข้างสั้นมาก เสียจนผู้ชมส่วนใหญ่ไม่สามารถเห็นฉากที่ยอดเยี่ยม และเข้มข้นที่สุดที่เกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตามการต่อสู้ที่ดุเดือดนี้ เป็นการต่อสู้ที่มหัศจรรย์และดุเดือดที่สุดในทัวร์นาเมนต์จนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่โรงเรียนวิญญาณชิงหลัวที่ควบคุมจังหวะของการต่อสู้ทั้งหมด ไปจนถึงการพลิกกลับและการระเบิดพลังอย่างกระทันหันของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ การต่อสู้ทั้งหมดไม่เพียงแต่เข้มข้นเท่านั้น แต่ยังน่าตื่นเต้นอย่างยิ่งอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่รู้สึกใจสั่นตลอดการต่อสู้ มาเสี่ยวเถามองดูคู่ต่อสู้ของเธอกระโดดลงจากเวที แล้วหันกลับมาทันที บินไปหาหลิงลั่วเฉินด้วยเสียงแหบห้าวเธอพูดว่าช่วยข้าระงับมันเร็วเข้า ในขณะนั้นดวงตาของเธอเป็นสีแดงเข้มสนิท และกระพริบด้วยแสงอำมหิตที่ดูเหมือนว่ามันจะกลืนกินไปทั้งตัว หลิงลั่วเฉินไม่กล้าที่จะเสียเวลาใดๆ เธอรีบวางไม้เท้าน้ำแข็งของเธอไว้บนหน้าผากของหมาเสี่ยวเถาทำให้รัศมีน้ำแข็งปรากฏขึ้น และระงับไฟชั่วร้ายของเธอที่กำลังจะระเบิด ความรู้สึกเย็นยะเยือกกระตุ้นร่างกายของหมาเสี่ยวเถา และหลังจากการสั่นสะท้านการแสดงออกของเธอก็ดีขึ้นเล็กน้อย อย่างไรก็ตามแสงสีแดงเข้มในดวงตาของเธอไม่ได้ลดลงอย่างสมบูรณ์ จากนั้นหมาเสี่ยวเถาก็เดินไปหาหัวอยู่เห้าซึ่งกำลังหมดสติอยู่ และพาเขากลับไปที่โรงแรมพร้อมกับเธอ หลังจากดูเจ้าหญิงจิวจิวกระโดดลงจากเวทีใต้เย่เหิงก็รู้สึกว่างเปล่าเขาหันกลับมาอย่างรวดเร็วและมีแสงแปลกๆเล็กน้อยและค่อนข้างเย็นเยือกผ่านดวงตาของเขาขณะที่เขามองไปที่หัวยูเฮาและหวังตงที่นอนอยู่ ใช่แล้วไม่ใช่เขาที่เอาชนะเจ้าหญิงจิวจิวในเวลานั้นเขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยยิ่งกว่านั้นเขามีกำลังไม่เพียงพอที่จะเอาชนะ4คนที่เผชิญหน้ากับเขาบางทีพวกเขาอาจจะไม่สามารถไล่ตามเขาได้ในทันทีแต่พวกเขาสามารถดูแลเป่ยเป่ยผู้ซึ่งถูกเฉินเซียวจี้โจมตีอยู่ในเวลานั้นเขาจะอยู่รอดในการต่อสู้ได้นานแค่ไหนถ้าเขาต้องจัดการทั้งทีมด้วยตัวเองคงเป็นการยากที่จะบอกผลลัพธ์ของการต่อสู้ครั้งต่อไป อย่างน้อยที่สุดตาชั่งแห่งชัยชนะจะต้องได้รับชัยชนะจากคู่ต่อสู้ของเขาอย่างไรก็ตามคนที่ต้านกระแสน้ำได้อย่างแท้จริงคือเด็กสองคนที่นอนอยู่ตรงนั้นอย่างไรก็ตามพวกเขาทำมันได้อย่างไรแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะหมดสติไปแล้วแต่ก็เป็นหัวใจที่แท้จริงของทีมโรงเรียนซือไหลเคอร์ในนัดนี้อาจกล่าวได้ว่าพวกเขาครอบครองการแข่งขันทั้งที่มีเพียงลิงลั่วเฉินและซูชานชีเท่านั้นที่มองเห็นสิ่งที่พวกเขาทำอย่างชัดเจนมาเซียวเถากับหัวยูเฮามาถึงโรงแรมก่อนเธอพาเขาไปที่ห้องเธอเมื่อไปที่ห้องหัวยูเฮาก็เริ่มฟื้นมาเซียวเถาจึงให้เขาดับไฟชั่วร้ายในตัวเธอเมื่อดับไฟในตัวเธอได้แล้วมาเซียวเถารู้สึกดีใจมากจึงขอให้หัวยูเฮามาเป็นน้องชายของเธอโดยเธอบอกว่าเธอจะปกป้องเขาเอง อย่างไรก็ตามหัวยูเฮายังเด็กอยู่และเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็กลายเป็นปกติมากขึ้นเรื่อยๆภายใต้อิทธิพลของสหายของเขาอย่างไรก็ตามเขายังคงรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างมากท้ายที่สุดแล้วสหายและเพื่อนไม่ใช่ครอบครัวเขาไม่เหลือญาติอีกต่อไปในโลกนี้เขาฝึกฝนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อหลีกเลี่ยงความเหงาและความเงียบงันในความฝันตอนกลางคืนเมื่อถึงจุดนี้น้ำตาก็ไหลออกมาจากดวงตาของเขาเพราะสิ่งที่มาเสี่ยวเถาพูดว่าข้าจะแก้แค้นใครก็ตามที่กล้ารังแกเจ้าด้วยการย่างเขาให้เป็นหมูหัน พี่สาวถ้าเพียงเขามีพี่สาวเธอสามารถขอความช่วยเหลือจากเขาอย่างเปิดเผยเพื่อระงับไฟชั่วร้ายปกป้องเขาและดูแลเขาคำว่าพี่สาวเป็นคำที่ไม่คุ้นเคยสำหรับเขามาก ทำไมเจ้าถึงร้องไห้มาเสี่ยวเถาตกตะลึงเมื่อเห็นหัวยูเฮาร้องไห้หัวยูเฮากระโดดขึ้นจากโซฟาไปหาเธอและกอดเธอแน่นเขาคร่ำครวญขณะกอดเธอเขาโวยวายอย่างบ้าคลั่งเพื่อระบายอารมณ์เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาได้ฝังหัวของเขาไว้ในอกของมาเสี่ยวเถาขณะที่เขาร้องไห้มาเสี่ยวเถาอยู่ในความงุนงงหลังจากนั้นคลื่นของความทุกข์ใจก็ผุดขึ้นมาในหัวใจของเธอแม้ว่าเธอไม่แน่ใจว่าทำไมหัวยูเฮาถึงร้องไห้อย่างน่าสมเพชแต่เธอก็สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ของเขาอย่างชัดเจนเขาเริ่มพึ่งพาเธอในขณะที่เขาโวยวาย ผู้หญิงทุกคนมีสัญชาตญาณความเป็นแม่มันเป็นเรื่องของความแข็งแกร่งของพวกเขามาเซียวเถาอาจดูแข็งแกร่งมากต่อหน้าคนอื่นแต่จริงๆแล้วเธอละเอียดอ่อนมากคนที่ดูแข็งแกร่งมากๆที่จริงแล้วเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดอยู่ภายใน เสียงคร่ำครวญของหัวอยู่เฮ้าได้จุดประกายสัญชาตญาณความเป็นมารดาที่อยู่ภายในตัวเธอ เธอตบหลังเขาเบาๆและไม่พึมพำคำปลอบโยนใดๆ เธอรู้สึกว่าการปล่อยให้เขาร้องไห้ออกมาแบบนี้ดีที่สุดสำหรับเขา หัวอยู่เฮ้าร้องไห้เศร้ามาก การระบายอารมณ์ของเขาทำให้น้ำตาไหลอย่างควบคุมไม่ได้ เขานึกถึงสถานการณ์ตอนที่เขาอยู่ที่คฤหาสน์ของพญาขาวใต้เฮ้าตั้งแต่อายุยังน้อย เขากลัวฤดูหนาว ทุกฤดูหนาว เขาจะหนาวสั่นกับแม่ของเขาในตอนกลางคืน วันนั้นในขณะที่เขาช่วยแม่ทำงานบ้านอยู่ มือของแม่เขาก็แข็งแล้ว แต่เธอยังต้องซักผ้าให้ข้ารับใช้ระดับสูงในคฤหาสน์ของพญาขาวใต้เฮ้าเพื่อแลกกับครีมคุณภาพต่ำให้เขาถูมือเพื่อไม่ให้เขากลายเป็นน้ำแข็ง แววตาของแม่ดูใจดีและน่ารัก แต่ยังแฝงความเศร้าที่ไม่อาจลบเลือน เขาจำได้อย่างลึกซึ้งว่าแม่ของเขากำลังร้องไห้อย่างโศกเศร้าอยู่ครั้งหนึ่ง นั่นเป็นเพราะเขาถามเธอว่าแม่ เมื่อไหร่เราจะได้กินอิ่ม แม่ เมื่อไหร่เราจะได้กินอิ่ม หัวจูเฮ้าพูดในขณะที่เขานอนหลับ ประโยคง่ายๆนี้ทำให้ร่างกายของหมาเสี่ยวเถาสั่น เธอร้องไห้เมื่อคิดถึงความขมขื่นของหัวจูเฮ้าเมื่อตอนที่เขายังเด็ก แม่ แม่ หัวจูเฮ้าพึมพำภายใต้ลมหายใจของเขา ในขณะที่เขาคร่ำครวญ น้ำตาของเขาเปียกโชกเสื้อของหมาเสี่ยวเถาแล้ว อย่างไรก็ตามเขาไม่รู้ตัว และค่อยๆหลับลึกในอ้อมแขนของหมาเสี่ยวเถา เขาร้องไห้เป็นเวลา15 นาทีจนเขาผล็อยหลับไป โดยไม่ทำให้น้ำตาแห้งหมาเสี่ยวเถากอดเขาเบาๆ บางทีเขาอาจพลาดความรู้สึกของการอยู่ในอ้อมแขนของแม่เมื่อตอนที่เขายังเด็ก แต่หัวยูเห้าวางมือข้างหนึ่งไว้บนหน้าอกของหมาเสี่ยวเถาอย่างเป็นธรรมชาติ แต่หมาเสี่ยวเถาไม่ได้โกรธเขาที่ทำเช่นนั้น เธอแค่รู้สึกว่าเขาน่าสงสารมาก ทุกคนคงคิดถึงแม่ แต่จากการที่เขาร้องไห้เป็นไปได้อย่างไร ที่เขาคิดถึงแม่เท่านั้นหมาเสี่ยวเถาสัมผัสได้ถึงความเศร้าที่ฝังลึกในกระดูกของเขา เธอยังคงได้ยินเรื่องราวในวัยเด็กของเขาตอนที่เขาพูดในตอนหลับอีกด้วย เธอไม่ได้วางหัวยูเห้าไว้บนเตียงโดยตรงหมาเสี่ยวเถากอดเขาขณะที่เธอเอนกายลงข้างเตียง เธอปล่อยให้เขากอดในอ้อมแขนของเธอและตบหลังของเขาเบาๆ เมื่อการแข่งขันจบลงตอนนี้โรงแรมจักรพรรดิชิงหลัวสว่างไสวด้วยแสงไฟสว่างจ้าเมื่อยามราตรีมาเยือน หัวยูเห้านอนหลับสนิทและมีความสุขมากในความฝัน แม่ของเขาฟื้นคืนชีพแล้ว เขาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของแม่ขณะนอนอยู่ในอ้อมแขนของเธอ อยู่เห้าตัวน้อยไม่เคยรู้สึกสงบมาก่อน แม่ แม่ เขาพึมพำอย่างต่อเนื่องในขณะที่แม่ของเขากอดเขาไว้ในอ้อมแขนของเธอ ไม่มีน้ำตาอีกต่อไป มีแต่ความอบอุ่นและความเสน่หา โดยการคร่ำครวญอย่างขมขื่นเขาได้ปลดปล่อยความเศร้าโศกและความเกลียดชังที่เขาระงับไว้เป็นเวลานาน อ้อมกอดอันอบอุ่นทำให้เขาผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ บางทีปมในใจของเขาอาจจะยังไม่ถูกผูกมัดอย่างสมบูรณ์ แต่อย่างน้อยก็ไม่ใช่ปมที่ตายแล้วอีกต่อไป การเติบโตของผู้ชายไม่เคยห่างไกลจากผู้หญิง แม่พี่สาวแฟนภรรยา หรือลูกสาวที่ขาดไม่ได้จากชีวิตของผู้ชาย ในอ้อมแขนที่เหมือนพี่สาว หรือเหมือนแม่ของหมาเสี่ยวเถาร่างกายและจิตใจของหัวยูเฮาเติบโตเต็มที่โดยไม่รู้ตัว เมื่อแสงแรกของแสงอาทิตย์ส่องผ่านหน้าต่างไปที่ข้างเตียง ในยามรุ่งสางมันก็ตกลงมาบนใบหน้าของหัวยูเฮา แสงสีทองทำให้เด็กหนุ่มที่หลับไหลตื่นขึ้นช้าๆ ร่างกายของเขาอบอุ่นและรู้สึกสบายมาก พลังวิญญาณของเขาไหลเวียนอย่างอิสระในร่างกายของเขา และหัวใจของเขารู้สึกไร้กังวล อย่างสุดจะพรรณนา ราวกับว่าอารมณ์ด้านลบที่สะสมมาทั้งหมดถูกระบายออกไป สบายจริงๆ เขาหันศีรษะไปมาอย่างไม่เต็มใจที่จะหลีกเลี่ยงแสงแดดที่เจิดจ้า แต่หมอนนุ่มผิดปกติทำให้จิตสำนึกของหัวยูเฮาชัดเจนขึ้นเล็กน้อย ขณะที่เขาขยับนิ้ว แรงยืดหยุ่นถูกกระทำบนปลายนิ้วของเขาหัวยูเฮาตื่นแล้วจริงๆ เขาลืมตาและใบหน้าที่ดูเกียจคร้านแต่จริงจัง มองดูเขาอย่างประหลาด ขณะที่มือของเขาวางอยู่บนหน้าอกส่วนบนของบุคคลนี้ และเขาก็จับหน้าอกของบุคคลนี้ด้วย ผู้อาวุโสเสี่ยวเถา ข้าไม่ได้ตั้งใจ หัวยูเฮาคลายการจับอย่างรวดเร็ว และคลานขึ้นอย่างเชื่องช้า ใบหน้าของเขาแดงขึ้น เจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะ มาเสี่ยวเถา เงยหน้าขึ้น คืนหนึ่งข้ากอดเจ้าเพื่อให้เจ้าเรียกข้าแบบนี้หรือเปล่า หัวยูเฮาเพิ่งฟื้นสติได้ในขณะนี้ เขาก้มศีรษะลงขณะที่เขาพูดว่า พี่สาว มาเสี่ยวเถานั่งตัวตรงเหยียดแขน และร่างกายที่เจ็บปวดก่อนที่จะถูหัวหัวยูเฮาและพูดว่ากลับไปที่ห้องของเจ้าแล้วอาบน้ำซะ การกระทำที่ผ่อนคลายของมาเสี่ยวเถาบรรเทาความลำบากใจและความกังวลใจที่หัวยูเฮารู้สึกได้ เขาเงยหน้าขึ้นมองพี่สาว และพูดว่าพี่สาว มาเสี่ยวเถายิ้มและตอบอย่างน่าพอใจว่าดีมาก ขณะที่เธอพูด เธอลากหัวยูเฮาลงจากเตียงและจัดเสื้อผ้าของเขา ไปล้างตัวและกินอะไรสักอย่างมันเช้าแล้ว เรายังต้องทำการแข่งขันกันอีกในภายหลัง ตกลงหัวยูเฮาได้ตอบกลับ แม้ว่าใบหน้าของเขาจะยังแดงดู แต่ดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยนขณะที่เขามองมาที่มาเสี่ยวเถา เขาเดินไปที่ประตูห้องของเธอขณะที่เขาพูด เมื่อเขากำลังจะเปิดประตู มาเสี่ยวเถาก็พูดขึ้นทันทีว่ายูเฮาข้าอยากฟังเรื่องราวของเจ้าเมื่อเจ้าเต็มใจบอกข้า หัวยูเฮาหันกลับมาและยิ้มอย่างสดใสที่มาเสี่ยวเถาตกลง มาเสี่ยวเถาสัมผัสได้ถึงความสนิทสนมที่เธอมีกับหัวยูเฮาเมื่อจ้องมองกันและกัน หัวยูเฮาหายใจออกอย่างหนัก หลังจากที่เขาปิดประตูข้างหลังเขา เขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน แม้แต่พลังวิญญาณในร่างกายของเขายังได้รับการปรับปรุง เขาเกือบจะกรีดร้อง เพราะความไร้กังวลที่เขารู้สึก เขาต้องการประกาศให้โลกรู้ว่าเขามีพี่สาวแล้ว หลังจากการกลับไปที่ห้องของเขาได้เปิดประตูห้องของเขาหัวยูเฮาก็เห็นหวังตงนอนเหยียดยาวอยู่บนเตียงในท่านอนที่ไม่สง่างาม ดวงตาของหัวยูเฮารู้สึกอบอุ่นขึ้นมาก เมื่อเขาเห็นหวังตง หวังตงคงรอเขากลับมาอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อวานนี้ทั้งสองคนเพิ่งหมดแรง และการพักผ่อนที่เพียงพอก็เพียงพอสำหรับพวกเขาในการฟื้นตัว ขณะที่เขาเดินไปที่ข้างเตียงหัวยูเฮายกมือขึ้นและตบก้นของหวังตง ได้เวลาตื่นแล้ว เจ้าบ้าหวังตงคร่ำครวญอย่างเจ็บปวดและกระโดดขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่างหัวยูเฮาเปรียบเทียบกับการตบที่เขามอบให้กับหวังตงกับกอดที่เขามอบให้กับหมาเสี่ยวเถาเมื่อคืนนี้ก้นของหวังตงนั้นเล็กกว่ามากแต่ก็กระปี้กระเป๋าไม่แพ้กันก้นของเขาเด้งมากแม้ว่าเขาจะไม่ใส่กางเกงหวังตงรู้สึกงุนงงอยู่ครู่หนึ่งหลังจากที่เขาเห็นว่าเป็นหัวยูเฮาจากนั้นเขาก็สแกนเขาครู่หนึ่งหลังจากนั้นดูเหมือนว่าเขาจะตื่นตัวว่าเมื่อวานเจ้าไม่ได้ใส่ชุดนี้หัวยูเฮาตอบอย่างเป็นธรรมชาติว่าใช่ข้าช่วยพี่สาวดับไฟชั่วร้ายของเธอเมื่อวานนี้เสื้อของข้าไหม้และหลายส่วนขาดพี่สาวงั้นเหรอน้ำเสียงของหวังตงสูงขึ้นหัวยูเฮาพยักหน้าอย่างจริงจังและกล่าวว่าพี่สาวบอกว่าเธอไม่เต็มใจที่จะรับความโปรดปรานจากใครถ้าข้ายินดีที่จะเป็นญาติของเธอเธอจะรักและปกป้องข้าในอนาคตหวังตงรู้ไหมว่าข้ามีความสุขมากตั้งแต่แม่จากไปข้ากลายเป็นเด็กกำพร้าในที่สุดข้าก็มีเครือญาติแล้ว หวังตงรู้สึกอกหักเมื่อมองดูแสงวาบในดวงตาของหัวยูเฮาเขาพูดโดยสัญชาตญาณว่าเจ้ายังมีค่าอยู่เมื่อเขาสัมผัสได้ถึงการแสดงออกที่แปลกประหลาดในดวงตาของหัวยูเฮาเขาก็เสริมคำพูดของเขาอย่างเร่งรีบและพูดขึ้นว่าเราเป็นพี่น้องกันอย่าบอกนะว่าเจ้าไม่เห็นข้าเป็นพี่น้อง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ